ความงัวน่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิมาอยู่กับเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อก็สิมา
การเกษตรพี่
สอบถามมันแนวทางการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงจังไดเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางการเลี้ยงเฮานี่เฮาเลี้ยงแบบใดปล่อยบ่
ปล่อยไปธรรมชาติจังซี่ล่ะ
โอ้ปล่อยไปเลยเนาะ
ปล่อยเลี้ยงเข้าคอกก็จังเอา หัวเอาไอ้กากมันแนว นี่กากน้ำตาลห้อยใส่กับเฟี้ยงให้มันกินแค่นั้นแหละยามมื้อแลง
เออ จักโตงัวเฮามีจักโต
เดี๋ยวนี้มันมี33แต่กี้คันมันบ่ตายนั่นช่วงวังโควิดนั่น มันสิ50พุ่นล่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มี33ตัว
33ยัง
ออกจักโตปีนี้มีตัวออกลูกบ่
ปีนี้เขาก็ออก2
ออกสองแล้ว
ครับ2แล้ว
เลี้ยงยากบ่เลี้ยงงัวนี่
คันสิว่ายากก็ยากคันสิว่าบ่ยากก็บ่ยากเด้
โอ้มันก็ขึ้นนำผู้ถนัดเนาะ
ครับคันเฮาเผลอเนี่ยก็บ่ได้นะ
โอ้มันไปโลด
ไปโลด
<laughs>
พยายามอย่าเผลอเข้าห้องน้ำยังไปโลดเข้าห้องน้ำคราวเดียว้
โอ หนีไปโลด
มันขวบหนทางไปเลย นั่นล่ะระวังจังซั่นล่ะมันระวังยากงัว
เฮาปล่อยเลี้ยงไปจังซี่ตลอดน้ำตลอด
ย่างนำเบิ่งมันไปจังซี่ล่ะ
โอ้น้ำ
บ่ต้องไปบังคับมัน
บ่ได้บังคับมันปล่อยมันหากินไปเลยแม่นบ่
ให้มันกินไปเองแต่ว่าอย่าให้มันไปหาเฮ็ดของคนเท่านั้น
โอ้บ่ให้ไปเข้าของคนเนาะ
คือจบหม้องใดเขาเจ้าหวงบ่ให้ไป
บ่ต้องไปเฮาก็หาแต่เลี้ยงน้ำปลาน้ำอันนี้เนาะ
คือจังผมนี่ก็แบบธรรมชาตินอนก็นอนอยู่กับงัว
โอ้อยู่กับงัวเลย
ครับเบิ่งมันความเป็นอยู่ของมันมันป่วยมันเป็นจังไดก็เบิ่งมันไปเรื่อยๆ
โอ้มันต้องเอาใจใส่บ่การเลี้ยงงัวนี่
เอาใจใส่มันนำ
บ่แม่นว่าเอาหญ้าให้กินแล้วหนีบ่แม่นเนาะโตต้องเบิ่งต้องดูแลมัน
บ่แม่น ดูแลมันดีๆ นี่เห็นบ่มัน
มันเป็นแนวมีชีวิตเนาะโอ
อยากเล่นนำ ครับมันก็อยากเล่นนำเฮาคือกันนี่
้ นั่นนี่ กินผักกระเจียวอ้วนอ้วนดีเนาะเป็นงัวแม่งัวแม่จักโตอยู่นี่ได้เซ็กบ่
มันมากินของกูจังได งัวแม่ก็หลายอยู่
หลายเนาะ
งัวผู้มีห้าหกห้าตัว
งัวผู้ห้า 33ตัวงัวผู้ห้าก็งัวแม่มันก็สิบักซาวเลยไปแล้วเนาะ
ข้าวเลย ที่นานี่คันมันออกลูกบ่ทุกตัวนั่นบ่ เฮ้ยเบิ่งเอาโลดดอก อ๋อคันอยากกันเอานี่
เอามันกินอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
โอ้กินเด้อพี่น้องเด้อ ผักกระเจียว มันมีแม่ม่านจักตัวนี่
แม่ม่านเดี๋ยวนี้มันมีนมไข่ตัวหนึ่ง แต่ว่ามันสิม่านหลายตัวจากนี่ตัวหนึ่งนี่
ม่านหลายอยู่ เอาสมเฮาสมจังได๋เฮาการสมนี่
ก็นั่นเด้บักปูใหญ่นี่
โอ้มันมีพอคุ้มฝูง
ตัวพอคุ้มมันนั่นมันไปน้ำงัวเขาเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
ถ้ามีลูกน้องมันอยู่ตัวหนึงนี่
งั วใหญ่บ่งัวพอคุ้มฝูงเฮานี่
พัน นั่นล่ะ พันบา
บามัน
บามัน
บามันใหญ่
ครับ
โอ้เป็นงัวเฒ่าแก่บัดนี้เพิ่นซื้อมาเลี้ยง
งัวลุง
งัวลุงเนาะเป็น
ตะกี้มันเกิดคน เป็น คนงานเรือคือกันนี่แหละธรรมดานี่แหละมันก็เพิ่น
โอ้แต่เก่าไปลงเรือนำกันกับเถ้าแก่นี่
ครับ นำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เป็นคนธรรมดาคือกันนั่นล่ะ
โอ้ บ่ธรรมดานี่ละ
เพิ่นก็เฮาแต่สิมีเงินเพิ่นโชคดีได้เงินได้ทองนำเรือนี่ล่ะ
โอ้แล้วมาเพิ่นแล้วมาเลี้ยงซื้อ
ก็มาซื้อของไว้นำบ้าน
มาซื้องัวลงมาเลี้ยง
ครับเฮ็ดปั๊มพีทีแล้วก็เลยหางานเสริม
เพิ่นเลี้ยงจักปีแล้วงัวนี่
มันเลี้ยงจักปีแล้วผมก็เฮาก็มาอยู่นำเพิ่นได้เดือนเดียวนึง
โอ้ มาอยู่ใหม่เนาะแต่เก่าก็คนอื่นเลี้ยง
ครับพอผมส่วนมากผมไปอยู่ทางอื่น
โอ้
อ๋ออยาก เลยอยากกินของหมู่เลยเว้ย
มันมีจักเจ้าเลี้ยงนำกันนี่
ไหนนี่มีสี่
คือมีหมู่หนึ่งของพุ่นกำลังมา
มีอาจารย์เพิ่นนี่ปล่อยบายๆดอกของอาจารย์
โอ้
เพิ่นว่ามันจังบ่วน
โอ้ปล่อยบายๆมันจังบ่ย่างติ
จังบ่ดื้อบ่ไปไสมาไส
เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่แต่หม้องเดียว มานี่
สมมันมีพอพันธุ์พอคุ้มฝูงสมมาติสมพันธุ์มัน
พอพันมัน บ่ได้ให้
เป็นงัวพันธุ์หยังนี่งัวพันธุ์
พันผสม
พื้นเมือง
พันธรรมดาเพิ่นซื้อมาเพิ่นคือเลี้ยงเสริมซื่อๆเพิ่นบ่ได้มาขาย
โอ้บ่แม่นว่างัวพันธุ์ใหญ่เนาะเป็นงัวพันธุ์ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
เขาไปเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง มักเลี้ยงมักเบิ่งงัว
เพิ่นขายบ่บัด
ก็ขายแต่แล้วแต่ผู้สิอยากได้นำเพิ่นล่ะวะแต่ว่าถ้าขายส่วนมากเพิ่นสิบ่
โอ้
ไปเลาะขายดอก
โอ้มีแต่คนมาหาซื้อน้ำคอก
คนมาเบิ่งเห็นมันงามมาขอเอา
โอ้ขอซื้อเฮ็ดแนวน้อยอยู่บ้านหยังเฮาหม้องเพิ่นฟาร์มเพิ่นอยู่นี่
ฟาร์มก็นี้อยู่ปั๊มน้ำมันนี่
บ้านหยัง
บ้านห้วยแสง
บ้านห้วยแสง
ต่อบันเดือ
ตำบลเดือเนาะ
บ่ตำบลศรีวิชัย
โอ้บ้านห้วยแสงตำบลศรีวิไส อำเภอวานอน
อยู่ ครับ
จังหวัดสกลนครแม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้มันได้พี่น้องเด้อเพิ่นอยู่บ้านห้วยแสงพี่น้อง งัวเพิ่นหลายพี่น้องงัวมี30โตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ฟังนี่ก็มีพี่น้องพี
ไปหากินยาไหม่
แม่นเบิดล่ะ
กินยา
33โตเพิ่นว่า
พูดอยู่คอกคุณหา
เพิ่นเลี้ยง อยู่คอกก็มีอีก
บ่ไว้คอกหาเพราะคือมันที่ เพิ่นซื้อแบบซื้องัวปล่อยมารักษานะ
โอ้มารักษาเอา
ครับ
โอ
รีโต้นมันก็ซื้อมาไว้
แม่น
เพิ่นย้านเขาขายไปให้คนขา
อย่างเขาขาเพิ่นเลยซื้อมาไว้มาปัวเอา
ซื้อมาไว้ถ้าเบิ่งซื้อปัวมาไว้ถ้าเบิ่ง
โอ้เป็นคนใจบุญบ่
ครับใจบุญอยู่
โอ้ใจบุญเนาะช่วยเหลือคนดีมันบ่
ครับช่วยเหลือคนดี
เฒ่าแก่นี่เนาะ เพิ่นให้เฮาจังไดเฮามาเลี้ยงนี่
ก็ผมบ่ได้คิดนำเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิให้
โอ้บ่ได้มาคิดว่าสิเอาเท่านั้นแล้วแต่เพิ่นสิให้โลด
เพิ่นให้ แล้วแต่ เพิ่นเห็นผลงานว่าดีก็เพิ่นให้หลายก็เอา
เพิ่นก็ให้
เอาส่ำนั้นแหละ
เท่าใดก็เอาโลด
ครับแม่นบ่ให้ผมก็พอได้อยากได้กินก็พอของ
ขอดีน้ำกินลูกเมียเฮามีบ่บัดนี้
ลูกเมียก็แยกกันอยู่แต่โดนแล้ว
โอ้แยกกันไปโดนแล้ว
เกือบ10 ปีแล้วล่ะ
บ่มีลูกนำกันบ่
มีผู้หนึ่งอยู่บ้านโนนแดง
ลูกผู้หญิงบ่ลูกผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ไปนำเมีย
อยู่นำเมียโตมันเมียเฮ็ดงานนำหม้องเก่า
โอ้เจ้าของก็เลยมาเลี้ยงงัวให้เฒ่าแก่
เฮ็ดงานปลากระป๋อง เพิ่นไปเอิ้นมาเลี้ยง
งัวหลายเด้อพี่น้องเด้องัวเพิ่นหลายพุ่นหมู่หนึงกำลังมาพุ่นพี่น้องพุ่นกำลังมาสมมาหากันพุ่น คนละเจ้าบ่หมู่นั่น
แล้วเจ้าเลี้ยงอยู่นำกันนี่ล่ะ
โอ้เฮาเรียกไปนำกัน
ครับอยู่นี่มีสองมามื้อนี้
โอ้สองเจ้า
ผู้เทียมีสามสี่เจ้าผู้ฟัง
โอ้เป็นร้อยพุ่นบ่3-4เจ้านี่
ทางพุ่นก็มีของอาจารย์กับของผู้ใดนั่นน่ะงัวขาว
โอ้งัวขาว โอ้หลายพี่น้องหลายงัวมีโตงามพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ มีโตหูพี่น้องเพิ่นอ้วน ขนาดงัวปล่อยยังอ้วนนะอิ่มมันอิ่มเนาะหญ้าแม่นบ่อิ่ม
มักอย่างนั้นมันอิ่มแล้ว
จักโมงเฮาเอาเข้าคอกบัดนี้
ผมนั่นมืดกับเขา แล้วแต่มันสิเขาเอาเอง
โอ้แล้วแต่มันเอง <laughs> ทำมาไปธรรมชาติบ่บังคับมันแล้วบัดนี้อันนั้นยามมื้อแลงเฮาให้หยังอาหารเสริมมันมีบ่
ธรรมชาติเลย ก็มีเฟี้ยงกับอันนั่นล่ะ
โอ้มีเฟืองกับกากมันหมัก
กากมันหมักนี่มาห้อยที่เฟี้ยงให้มันกิน
โอ้
อะไรเงี้ยก็บ่ได้ให้มันอะไรเดี๋ยวนี้
ใส่อันให้จักสอบตัวอันบ่สุดตัว30ตัว
ตอนขังมันไว้ช่วงว่างหันนี่นั่นมือละ2 สอบ
มือละ2 สอบ
แต่ว่าช่วงปล่อยนี่บ่ได้ให้มันแล้วล่ะ
โอ้บ่ได้ให้เลยให้แต่เฟือง
เอาแต่เฟี้ยงเข้าไปไว้
แต่ว่าเฟืองนี่บ่ขาดเนาะ
บ่ขาดเอาเฟี้ยงเข้าไปถิ่มไว้ให้กินยามมื้อเช้า มันจังปล่อยสวยๆมันจังบ่ไป
โอ้
ปล่อยเร็วเลยมันก็ไป
ปล่อย
ปล่อย3-4 โมงมันก็ไปอยู่
อันนี้บ่ย่างเนาะมันบายแล้วเนาะ
อยู่แล้ว
เอามันบ่ซนกันบ่กับหมู่นั่นซนกันบ่นั่น
บ่ซนมากได้เวลาแยกกันมันก็แยก
โอ้เอาบ่หลงกันบ่เวลาเฮาเลี้ยงไปเลี้ยงมานี่
บ่มันสิ
ไปฮอดคอกกับเขาคอกไผคอกบ้านโลด
มันจำเอาเองมันไปของมันเอง
โอ้มันบ่หลงคือเป็ดเนาะ <laughs> เป็ดนี่ปล่อยเข้ากันลิบแล้วบาดนี้มึงแล้วโลดเด้อบาดนี้
มันสิจำคอกเจ้าของดี
โอ้ จำคอกดีนะพุ่นพี่น้องกำลังมาพุ่น
มันนี่บักง่าย
โอ้เฒ่าพ่อนั่นคนนั่นอายุหลายไหมเฒ่าพ่อเลี้ยงนั่น
ๆซ้ำๆกันนี่ล่ะ
โอ้ซ้ำก็เจ้านี่
30 กว่า
เจ้าก็30
40 กว่านี่
40แล้วเจ้าก็ได้เนาะ
45
อันนี้งัวเพิ่นเองเลยบ่อันนั้น
งวดเป็นจ้างรับจ้างคือกันมั้ง
โอ้รับจ้างคือกัน
เด้งัวกลุ่มนี่ก็ได้บักง่ายๆนี่
โอ้นี่บ่งัวเถิกใหญ่นี่บ่
ใหญ่ว่ามัน
โอ้พอคุ้มฝูง
ไปเบิดมือ
อันงัวไผอันกลุ่มนั่น
กลุ่มของไผเพิ่นนี่ผมก็บ่จักเขาเจ้า
โอ้
ปล่อยให้ไปนำเพิ่นเบิดมือเลยงวด
บ่ โอ้บ่ได้เอาเงินเขาเนาะ
เอาเฮ็ดหยังเอางัวมันไปนำเขาเนาะ
บ่ ไปเอางัว
ให้เขาเจ้าเบิ่งงัวให้มันตัว
โอ้นึกว่าไปนำเขาเจ้าจะไปเอาเงินนำเขาเจ้าอยู่
ไปบ่เอาแล้ว
อยู่บ้านนั่นสมแล้วเอาเลยได้อยู่บ้านนั่น
ว้ายนี่เขาเจ้าเบิ่งให้ก็บ่ดีมาตายแล้ว
โอ้
ว่า ลุงเฒ่าแก่เพิ่นมาเบิ่งกับ งัวเถิกอยู่นำเจ้าที่อยู่นำผมลาบ่เป็นหยังดอก
เออ
เบิ่งให้กันนะ
บ่
บ่ได้นั่นว่าอาศัยกัน
โอ้อาศัยกันเนาะ
เฮาสิไปเอาแต่เงินหลายมันบ่ดีดอก
แม่นแม่นแม่นนะ
แบ่งปันกันไป
โอ้แม่นพี่น้องพุ่นละหลายหมู่แฮงใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ มันหันล่มพี่น้องล่มมันล่มโอ้
แล้ว
เกือบร้อยแล้วเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยง่วงงามๆเลยพี่น้องเด้อบ่มันมีสามหมู่บ่นำกันนี่
สี่
สี่หมู่
หมู่อีกหมู่หนึงมันย้ายเพิ่นนี่เลี้ยงแล้วบ่ค่อยเอามาดอกแล้วบ่ทันงัว
โอ้
มันแล่นนำกัน
โอ้พี่น้องพุ่นน่ะหมู่บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อ เด้อเด้อใหญ่เบิ่งงัวกันเด้อใหญ่เด้อ มันสดมาล่ะ บ่โอ้ยข่อยยังยามมันไหลส้นข่อยอยู่ โอ้ บักหัวเถิกใหญ่มันหวงงัวแม่บ่ โอ้ ซนนี่เนาะ มันซนข่อยไล่ข่อยเด้อ ข่อยแล่นอย่างเดียวเด้อข่อย บ่ เด้อพี่น้องเด้อ งัวบ่ได้น้อยๆ พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ย่านมันซน มันงัวเพิ่นปล่อย งัวสองเจ้าพี่น้องอยู่นำกัน พี่น้อง งัวเจ้าโตงามๆ พี่น้อง เป็นงัวพื้นเมือง เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้สักกันนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ